ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม มาพบกันกับวันที่หนาวนะหนาวเลยวันนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็ดอกก็เดิมแหละนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าไม้ยังไม่ออกดอกมาถ่ายให้ดู แก้เขินนะ มาดูฟอร์มให้ชมนะ ง่ายๆการตัดฟอร์มก็ตัดกิ่งไปตัดไปตัดไปตัดมา การทำให้ออกดอกแบบนี้ก็ผมพูดหลายครั้งกันนะว่าหากหนอนไม่ลงนะชวนชมเราจะมีช่อดอกที่ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแดงตัวนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าผมชอบใบสวยเอาไว้ก่อนนะแล้วค่อยว่ากัน ตัวนี้เป็นไม้เก่าๆของผมที่ทำเอาไว้นะดอกสวยดีนะเห็นไหม ตัวนี้ก็โอเคแล้วได้ดูดอกอีกต้นนึงนะครับผมแล้วก็ ตัวเล็กตัวนี้ด้วยนะครับผมก็อีกต้นนี้จะปล่อยเหมือนกันรอให้ออกดอกก่อนรอให้รอให้ดอกบานก่อนแล้วค่อยว่ากันเผื่อเผื่อไม่ชอบไงยังไงไง ย้อนชมผมขออนุญาตนะครับผมหลายท่านก็อยากให้ผมมีรายได้นะให้ผมทำให้ ผมไม่อยากทำแล้วนะเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆนะ อันนี้หักไปกิ่งนี้แล้วนะแล้วก็มาหักอีกกิ่งนี้นี่ ไม่ไหวเนาะ เนี่ยเห็นไหม ต่อวันเนี่ยวันละหลักสิบต้นเนี่ยนะที่ไม้เสียบเอาไว้เนี่ย อันนี้คงจะหักหลายวันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว คงไม่เป็นไรมั้งคงเป็นอยู่หรอกอันนี้ก็ทิ้งแล้วต้องดึงทิ้งอย่างนี้นี่ ใช้ไม่ได้เอาทิ้ง จนชมผมส่วนมากจะเหลือแค่กิ่งเดียวใช่ไหมที่ผมนำเสนอก็เหลือแค่ต้นละกิ่งต้นละกิ่งแบบนั้นแหละเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่นานก็คงหักนะ เดี๋ยวไก่เหยียบหักไก่เยอะมากเนี่ยเห็นไหมหัก หักอย่างนี้ก็ จบกันเห็นไหม อันนี้หักหมดแล้วสองข้างก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ต้องมาทำใหม่วะทำใหม่ เนี่ยอันนี้ดอกสวยด้วยนะตัวนี้นี่ดอกสวยมากอันนี้ อันนี้ผมสั่งสายพันธุ์เข้ามานะจากต่างประเทศด้วยสวยมากนะเนี่ยเสียไปแล้ว ย้อนชัวผมไม่แน่นอนเพราะผมทำแล้วก็เป็นแบบนี้นะจะสูญหายไปอย่างนี้แหละไม่แน่นอนก็ทำให้ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะที่ทำไว้ก็ ไม่รู้ตัวไหนติดบ้างไม่ติดบ้างที่เสียบไว้ วางมั่วแล้วก็มาไก่ทำหักแบบนี้มันก็ เนี่ยเสียของหมดเลยอันนี้ก็ทิ้งนะต้องดึงทิ้งตอนนี้ก็ตัดเก็บใหม่ อันนี้ตอเล็กทำเดี๋ยวก็โตขึ้นมาเองมาแบบนี้ก็ใช้ตอเล็กทำนี่แหละนะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่ต้นเล็กนั่นแหละ พอต้นโตไม่มี <laughs> ก็ใช้ต้นเล็กทำเดี๋ยวมาดูกันชมเผื่อชอบ อันนี้ต้นนี้ไม่ได้จำหน่ายนะ อันนี้เอาไว้ถ่ายให้ดูไว้ทำให้ดูอันนี้เพชรบรรณานะไม่ต้องพูดพูดถึงนะว่าความจัดจ้านแค่ไหน ไม้แบบนี้ จะไม่ใช่ไม้ที่มีคอคอยาวนะคอสั้นหน่อยนะคอสั้นๆไม้แบบนี้คอสั้นเราปลูกเราต้องฝังนะต้องฝังด้วยถ้าเราไม่ฝังเห็นไหมจะเป็นย่นคอช้างอ่ะ ถ้าเราไม่ฝังอ่ะ รากกับบึ้มออกมาเลยแล้วก็ด้านนี้จะไม่ออกให้การปลูกเพชรบรรณาเราต้องฝังก่อนนะครับผมฝังเราต้องรอให้ให้ช่วงบนออกก่อนนะ ถ้าเรายกรากขึ้นปุ๊บนี่หัวโขดจะขึ้นมาไวมากแล้วก็กิ่งข้างบนจะไม่ออกให้กิ่งข้างบนจะไม่ออกให้ จะไม่แตกฟอร์มข้างบนให้ ข้างล่างจะออกมาก่อนเราต้องฝังไว้ก่อนเวลาเราได้ฟอร์มไม้ข้างบนเรียบร้อยปุ๊บเราถึงค่อยค่อยยกขึ้น ต้องให้อยู่ในระดับเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ระดับนะต้องให้กิ่งออกมาถึงอยู่ตรงกระถางตรงนี้นะ ไปแทะวิธีการทำชวนชมให้สวยอันนี้อย่าไปยกนะแบบนี้อย่ายกอันนี้คือถ่ายให้ดูตัวอย่างท่านที่รับพิจารณาไปอย่าเพิ่งไปยกนะครับผมเราต้องฝังก่อนนะวิธีปลูกชวนชมพิจารณาต้องฝังก่อน อย่ายกรากนะ ก็มีอยู่คู่หนึ่งนะหากท่านไหนสนใจคืนนี้ เนี่ยอันนี้ฟอร์มไม่ต้องพูดถึงนะสวยนะไม้ต้นนี้นี่ เนี่ยกิ่งออกมาเนี่ย กิ่งฟอร์มออกนะตามลักษณะของเพชรบรรณาทุกอย่างนะกิ่งเมียงสูงด้วย ต้นออกมานี้อันนี้รากธรรมชาตินะ ข้างล่างโขดใหญ่ๆนะข้างล่างเนี่ยไม่ถอนอีกต้นหนึ่งกับไม้รุ่นเดียวกันเท่ากันเลยเนี่ย ใบสวยด้วย อันนี้ไปราคาไหนก็มีท่านไหนรับเลย คืนนี้ไปแบบพิเศษที่สุดเลย จริงๆก็หกร้อยนะรวมส่งหากท่านไหนสนใจคู่นี้ หกร้อยรวมราคาส่งรวมทุกอย่างนะรวมทุกอย่าง รวมทุกอย่างหกร้อยหากท่านไหนสนใจเพชรมาตัวนี้เนี่ยไม้สวยนะเนี่ยไม้ลักษณะนี้ลักษณะนี้คือไม้สวยไม้ถูกเอก ไม้ถูกลักษณะของเพชรนาเนี่ย นี่คือไม้ที่สวยนะท่านที่รู้ไม้ก็รู้ว่าอ๋อนี่คือเพชรนานะจะเป็นลักษณะแบบนี้การให้กิ่งการแตกฟอร์มทั้งสองตัวนี้โอเคทั้งคู่เลย หกร้อยนะคู่นี้หาข้างในจะไปเลี้ยงมาดูตัวนี้บ้างอันนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะใหญ่อยู่เลยนี่ อันนี้ไก่น้ำหักตั้งแต่เล็กหมดก็เหลือมากิ่งเดียวทุบๆๆมาเนี่ย อันนี้จะเป็นในชมพูนะอันนี้ไม้ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่เอง ก็ดูสวยดีนะดูสวยนะ ตัวนี้หากใครสนใจนะราคาส่งตัวนี้อยู่ที่ร้อยหกสิบบาท อันนี้กิ่งโตนะเอาไปเลี้ยงบำรุงไม้อย่างนี้จะโตนะโตไวมากโอ้ใช่โตไวดิเวลาโตใหญ่จะเป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่นะออกฟอร์ม เรามาดูไกลเดี๋ยวดูไกลหน่อยบ้างนะจะเป็นฟอร์มไม้แบบว่าเป็นไม้ไม้ไม้ใหญ่นั่นแหละนะ จะสวยนะผมไปร้อยหกสิบบาทรวมส่งตัวนี้อ้าว เลยมาดอกมาให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บดอกมาก่อนแป๊บนึง โอเคมาต่อกันไปเก็บดอกเป็นชั้นเดียวนะอันนี้บอกดอกนี้จะบานนานแล้วเอาดันไปเก็บมาดอกถอมากไหม ไปเก็บมาดอกที่แก่มาโอ้ยเนาะ เอาเถอะดอกนี้บานนานแล้วนะจะเป็นแบบนี้นะอ่าจะออกดอกดกนะไม้แบบนี้นี่เป็นดอกชั้นเดียวแบบนี้นะอันนี้ไม้ต้นใหญ่นะดู เทียบกับ ที่นั่งที่บ้านผมเนาะนั่งได้ไหม ว่าใหญ่โตบึ้มบั้ม พูดยังไงวะไม่รู้พูดยังไงเนาะพูดไม่ถูกแหม โหดอ้วนๆนะ ตัวนี้แพง ตัวนี้หาค่าไหนใจปั้มสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะตัวนี้นี่ อันนี้ดอกจะสวยนะอันนี้เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ที่สวยนะเนี่ยสวยมากนะเวลาโตขึ้นดอกดอกเต็มนั่นแหละ ตัวนี้ผมว่าเท่าไหร่ ตัวนี้ผมว่าร้อยหกสิบบาทนะ อันนี้ก็ดู ไม้ขนาดนี้นะอันนี้ร้อยหกสิบบาทเอาไปเลี้ยงให้ดีแล้วดอกสวยเองครับผมคุณลุงคุณน้าคุณพี่คุณพ่อ ไม้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ตัวนี้ก็สองร้อยหกห้าสิบบาทอันนี้แพงมาก ไม้ชั้นเดียวจะราคาสูงนะ อันนี้คู่นี้ นะเทพนาสวยๆหนึ่งหกร้อย เนี่ย อย่างนี้แหละไม้ผมที่บ้าน ก็ไม่ต้องบอกหรอกนะว่าทำไมไม่ล้อมไก่ล้อมไก่ล้อมไม่ได้หรอกครับผมเวลาที่เราล้อมยิ่งหนักนะไก่เข้าไปแล้ว ไม่มีทางออกมาออกมาได้ พอเข้าได้ออกยากถ้าล้อมนะนั้นพังหมดเลย บอกเลยว่าไม่เหลือหรอผมเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมาย หมดเลยพ่อโอ้ยมันไม่ไหวพ่อเอ้ยมันหักทุกวันทุกวันวันละ กี่ต้นแล้วชวนชมช่วงนี้ก็ไม่ได้เสียบด้วยไม่เวลาเสียบแล้วเสียบแล้วกลัวจะโตเราต้องใช้ตังค์ทุกวัน แกก็ไม่เข้าใจหรอกแกก็เอาทางไกลทางไก่แกทางเดียว ผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงก็เหนื่อยใจ แต่เราต้องทำงานนะผมต้องทำงานเนาะ เพราะก็มีค่าใช้จ่ายที่บ้านเยอะก็ไม่รู้หรอก หักก็หักไปจริงๆหักก็เสียบใหม่ได้ไหมก็ได้แต่กลัวจะโตขนาดนี้ มันก็ใช้เวลานะครับผมแล้วก็เสียดายสายพันธุ์ด้วยสายพันธุ์เนี่ยก็ซื้อเข้ามาบ้างก็ซื้อเข้ามาด้วยนะสายพันธุ์น่ะบางตัวเราไม่มีต้องซื้อสายพันธุ์มาด้วยบางตัวเราพัฒนาเองด้วยการพัฒนาสายพันธุ์มันใช้เวลานะการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยเก่าอย่างนี้นี่ที่ผมทำไปก่อน อันนี้ใช้เวลาเป็นสองปีนะการพัฒนาสายพันธุ์เราต้องเขี่ยเกสรแล้วเรียบร้อยแล้วเราไปปลูกแล้วค่อยตัดมาเสียบอีกครั้งหนึ่งกว่าจะติดฝักติดเมล็ดออกมากว่าจะโตมันนานนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีท่านไหนนิยมการเขี่ยเกสรแบบเอามาทำสายพันธุ์แบบนี้ แต่ว่าถ้าเขี่ยแล้วก็โอเคไปเพาะเป็นต้นขายเลยยังก็โอเคนะก็ง่ายดีก็สวยดีเหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ท่านในถนัดทางไหนนะครับผมผมเองเวลาน้อยนะไม่มีเวลาที่จะทำงานตอบไลน์ช้ามากๆตอบทุกอย่างช้าหมดเลยเด้อตอบทุกอย่างช้าอันนี้มาแนะนำการปลูกชวนชมนะแนะนำการปลูกชวนชมแล้วกันนะคลิปนี้ชื่อว่าแนะนำการปลูกชวนชม การปลูกเพชรบรรณาอันนี้สวยมากนะผมชอบแต่ว่าคอสั้นอันนี้ผมแน่นอนต้นนี้ผมปล่อยไปทุกต้นนะนะอันนี้ต้นนี้ผมยืนยันว่าจะเอาไว้ปั้นให้ดู ไม่ขายหรอกนะถ้าไม่จะเป็นถึงที่สุด <laughs> เราปลูกต้องฝังแบบนี้นะคุณพ่อนะปลูกเพชรบรรณาอย่าเพิ่งไปยกขึ้นนะคุณพ่อการปลูกเพชรบรรณานะ บางท่านโอ้เราอยากโชว์รากอยากอย่าพึ่งเราอดใจนะผมถ้าเราโชว์รากปุ๊บถ้าเรายกไม้ขึ้นวันไหนนะ ข้างบนน่ะจะไปช้ามากแล้วก็ข้างล่างจะบึ้มออกมาเลย ไม้จะเสียฟอร์มเสีย เสียฟอร์มนะเสียความสวยงาม โอเคจะเบาอันนี้ก็ไล่ไม่แพ้กัน โดนเขาไล่ตีมาเกือบตายไปบ้านเขา <laughs> ดีนะไม่ตายไอ้ลูกชาย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมเยี่ยมชมนะขอบคุณมากคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมตัวนี้บอได้ขายเด้อ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ตอนนี้เงินเหลืออยู่ร้อยกว่าบาท ถ้าเงินหมดกระเป๋าขายทุกต้น <laughs> โอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่เข้ารับชมเข้ามารับชมเด้อครับหนาวไหมครับผมหนาวหนาวผมจะอาบน้ำขึ้นนี่แม่แล้วพรุ่งนี้ไปทำงานต่อขอบคุณขอทุกให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีทานข้าวให้อร่อยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับผมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ